ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโคกกลางหมู่สี่นะครับโคกกลางหมู่สี่ ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ไม่ไม่ห่างมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณสามวันนะครับสามสี่วันที่แล้วนะครับ มาจากของแม่ฝนนะครับ ก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับผม อยู่ข้างๆกันก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อายุเครื่องเท่าไหร่พอเจ้าของฟาร์ม
เข้าหาเดือน
สี่เดือนครึ่งลูก
ยี่เป็นเครื่องป่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกมันจะยี่สิบแปดบ่ครบห้าเดือน
เออ
สายพันธุ์มาสายสายพันธุ์
โอ้เก็บเก็บห้าเดือนแล้ว
สุพรรณสุพรรณ
สุพรรณนะครับ
มันถนัดทางใด
งามอยู่
สุพรรณบุรีนะครับ
คนเฮ็ดบ่เป็นคือเก่า
มันบ่ผิดคนลงมันบ่คนลงมันเยอะเงา
มันบ่ดี
ถ้าถ้าหกสิบกว่าหันเพื่อตะกตาน้ำมันก็ต้องตักสองเทื่อกันเลยจังมันหนัก นั่นบ่หัน อันแบกมันจะหนักหมด
มันก็จะหกสิบนี่แล้วมันรอบสุดท้ายมันก็บักหลายมัน
อ่ะเอาขึ้นแต่สร้างรถอ่ะ
อ่าโอเค
ขึ้นแต่สร้างเลยทำนี่แล้วก็นั่งเอารอบ
เอาขึ้นสร้างเลยมันมาสร้างสองเทียน่ะ
รอบสองอีก
แต่มันได้สี่สิบสาม ว่าแต่มันได้สี่สิบห้าเลย มันจะได้หักยังไง
ใส่รถใส่รถใส่รถ
เดี๋ยวไปอยากใส่
ประมาณมันมันมีถุงมือเด้มาคากจับมันนี่มันปักมือเด้ ใส่รถใส่เลยครับใส่เลยเอาใส่กันเลยเอา ไป เอา
สี่สิบห้า
สี่ห้าครับ อ่าโอเคนะครับผมสายพันธุ์สายพันธุ์จากสุพรรณบุรีเนาะ
เอาโอเคไว้ก่อน
สี่เดือนสี่เดือนครึ่งว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ เอ่อเป็น บอกว่าเป็นกุ้งคัดนะครับ เป็น ตัวเทิร์กว่ะ จากปฏิเพนเอา
แบกให้ยะ
ตัวผู้
ไอ้เจ้าไปจับหาไว้เห็นย่ามาแบกผมดีไปติดเครื่อง เจ้าไปจับตอนนั้นได้ไหม
กว่าน่ะ
ฮะจะแบกนี้ป่ะ
มามาแบกให้
<laughs>
โอ้ยไหวเจ้านะ
อ่าโอเค นะครับผมอ้าวอยู่บ้านโคกกลางนะครับโคกกลางหมู่สี่ตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฟาร์มของพ่อมน อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับผมพอดีวันก่อนก็มาจับของแม่ฝนนะครับ ก็มาจับของพ่อมนที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ขอบคุณออเดอร์จากสารคามด้วยนะครับ ผมร้านอาหารแวนานะครับร้านอาหารแวนาอำเภอ กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นร้าน แวนาที่อยู่หลังปั๊มปตทนะครับ อ่ะโอเค มันถือหน้ามันฟรีไหม <laughs> ตัวนี้เอาโอเคครับผมเอา อันนึงครับ โอเคนะครับผม อ้าวยังไม่หมดนะครับอีกเข่งหนึ่งนะครับอ่านี่บรรยากาศนะครับฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ อากาศดีมากวันนี้นะครับไม่มีแดดนะครับ โคกกลางหมู่สี่นะครับก็เป็น หมู่บ้านที่อยู่ แถวแถวริมเขื่อนลำปาวนะครับฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับผม
คือว่าตัวแม่นก็บ่หลาย
นี่มันบอกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งมันเป็นขี้โกนบ่แม่นกุ้งแม่
เออก็จ้า
มันก็จะมีแน่ละไอ้นั่นเนี่ย
เนาะ มันก็มีแน่ล่ะ
เจ้าก็ว่ามันยางหลายได้ปู
มันตายหมดแล้วมันขึ้น เที่ยอะไรอายุมันหาเดือนมันสิใหญ่
เพิ่นมีกุญแจสำรองวะกุญแจอุปกรณ์พวกขี้มีวะ
พอแล้วว่ะ
รถผมมันฟรีมันถืออันสายฟ้ามันถือคน
กุญแจแบบไหนแต่ยามีบ่
กิมล็อกยังสิมีอยู่ปะ
มีดอกมีบ่
กิมล็อกกุญแจมีอยู่ปะ
เยี่ยมแล้ว
เบอร์เบอร์ทุกทีมีปะเออ พอดีมันอัน สายฟ้ามันติดผลไหม
เบอร์เท่าไหร่ก่อน
มันเลยฟรี สิบสี่ สิบสี่หรือสิบสามอะไรประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับผม
งามเนาะ
เอาเบิดแน่ใส่เบิดใส่เบิดเลย
แต่มันมีแต่กล้ามหองเก็บหนัง
เอานี่ล่ะมันบ่ค่อยมีตัวแม่มันก็งามมันสิล่ะเนาะ มันก็งามตัว
ร้านอาหารก็ได้ต้มแม่ไปต้ม แต่น้ำปลาเด้อ
เอาว่าตัวเครื่องมันให้โลด
ตั้งทำนี่เนาะตั้งหลายคนแม่มัน
มันมีตัวแม่เดี๋ยวว่า
สามเจ็ด สามเจ็ดกับสี่ห้าเอาโอเคครับผม เอาครับ
ไปแบกเจ้ารู้ไหม
เนี่ยเราจะ อ้าวนี่ครับบรรยากาศนะครับที่บ้านโคกกลางนะครับ ก็หลากหลายนะครับข้างล่างก็จะเป็น หนองกุ้งส่วนใหญ่เลยนะครับ การใช้น้ำตรงนี้ก็เป็นโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับที่ปั่นมาจากที่บ้านโคกกลางเหนือนะครับที่อยู่ที่เขื่อนลำปาวก็จะปล่อยมาตามคลองตามลำท่อนะครับ นี่เป็นชาวบ้านนะครับที่มาจับกุ้งกันนะครับ อันนี้เป็นท้ายหมู่บ้านนะครับผมตรง ออกไปฝั่งนู้นก็จะไปเบบ้านที่บ้านโคกกลางเหนือนะครับหมู่ห้าส่วนตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านโคกกลางหมู่สี่ นี่นะครับ เครื่องยนต์ทำงานมันฟรีนิดนึงนะครับผมมันโดนฝน <laughs> อ้าวนี่ครับผมโคกกลางนะครับโคกกลางหมู่สี่นะครับผม อ้าวปิยะนะครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยู่ในช่อง Facebook Live ด้วยนะครับช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ ขอบคุณออเดอร์ด้วยครับที่ร้านอาหารเวนานะครับร้านอาหารเวนาอยู่ที่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ออกมาจาก ตัวสารคามอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นร้านเวนาก็ตกแต่งได้สวยงามนะครับอยู่บริเวณด้านหลัง ปั๊มปตท แอล พี จี แล้วก็ร้อยเอ็ดแล้วก็จุดสุดท้ายของเราก็จะไปที่อำเภอเมืองสวงนะครับเช้านี้อากาศดีมากนะครับ ก็คาดว่านะครับปลาย เดือนนี้นะครับก็จะมีช่วงวันหยุดยาวอีก ครั้งหนึ่งนะครับก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับก็น่าจะทำให้บรรยากาศในเรื่องของกุ้งกำกำกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขออนุญาตนะครับไปส่งกุ้งก่อนนะครับนะครับวันนี้เป็นฟาร์มของพ่อมนนะครับพ่อมนเนี่ยก็คือเป็นเอากุ้งเนี่ยมาจาก ที่ สายพันธุ์จากสุพรรณบุรีนะครับเป็นกุ้งลักษณะการแปลงเพศประมาณผู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอายุกุ้งก็คือสี่เดือนกับอีก สองสัปดาห์ว่าอย่างนั้นประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับก็มีตัวเมียมาแจมนิดหน่อยแต่ว่าก็กำลังสวยไปได้ดีเลยนะครับขอบคุณที่เลี้ยงกุ้งไว้บริการครับขออนุญาตไปส่งกุ้งก่อนครับเจอกันใหม่ครับในไลน์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ